สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้เข้ามารับชม ช่องขุนอิน สตอรี่ทุกผู้ทุกคนครับผม สำหรับมื้อนี้ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง การเลี้ยงกบครับติดต่อ จากคลิปที่แล้วครับผม นะครับการเลี้ยงกบครับผม อันนี้ก็คือลูกออดนะครับหูหวกนะครับผม ภาษากลางเพิ่นเอิ้นลูกออดภาษาอีสานเขาเอิ้นหวกครับผมนะครับ อายุ20 มื้อครับ เป็นขาแล้วครับ เป็นพันธุ์บลูฟร์อคครับผมตัวนี้ เป็นลูกออดพันธุ์บลูฟร์อคครับ ก็ไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาครับแล้วก็มาเพาะ ให้เพิ่นไข่แล้วก็ เพาะมาเป็นลูกออดครับผม <coughs> เพิ่งให้อาหารไปเมื่อกี้ครับมันเป็นอิ่ม น้ำนี่ต้องเปลี่ยนถ่ายทุกมื้อเด้อครับเด้อครับถ้าสันน้ำมันก็สิเหม็นเน่าครับอาจเฮ็ดให้ลูกออดเฮาตายได้ครับผมบ่มีออกซิเจนนะครับผมเฮาต้องเปลี่ยนถ่ายตลอด มื้อละเทื่อนะครับ หรือถ้ามันบ่ เขียวบ่ดำกะสองมื้อต่อเทื่อก็ได้ครับผม ถ้าลูกออดบ่หลายเกินไปมันก็บ่ดำง่ายครับบ่เขียวง่าย นะครับการให้อาหารเฮาก็พยายามอย่าให้มันเหลือครับ ถ้าให้เยอะเกินไปอาหารมันเหลือมันเฮ็ดให้น้ำเน่าครับผม เฮาก็ต้องดูแลระมัดระวังในการให้อาหารน้ำครับผมนะครับผม อีกประมาณอาทิตย์ กว่าๆ2 อาทิตย์กะ เจ้าขึ้นบ่อดินครับ แยกออกพร้อมเป็นขาครับผมเดี๋ยวสิกินกันครับผม ปัญหาก็คือกินกันครับถ้าเฮาบ่แยกนะครับผมกินกัน นะครับผม เห็นง่ายๆกับว่าง่ายได้อครับเด้อเลี้ยงกบมันมีปัญหาหลายอย่างครับอุปสรรคหลายอย่างอยู่นะครับผม น้ำบ่ดีก็เลี้ยงบ่ได้ครับผม ถ้าน้ำเป็นกรดเป็นด่างหลายมันก็ เลี้ยงบ่ได้ครับ มันก็สินอกน้ำนะครับผมประมาณนี้ครับผม ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ๆอวบเลยครับผม เดี๋ยวขุนอินจะพาเบิ้งหรือว่าที่แยกออกจาก ที่เป็นขาที่แยกออกนะครับผม ครับผมส่วนนี้ก็คือ ที่แยกออกมาแล้วนะครับผมที่มันใหญ่นะครับผมเป็นขา มีขาแล้วก็แยกออกครับผม ถ้าสามารถจะกินกันนะครับเราต้องแยกออกมาไว้เฉพาะนะครับผมเลือกเอาที่ขนาดรุ่นเดียวกันมาไว้น้ำกันครับผม ที่ขนาดใกล้เคียงกันนะครับผมประมาณนี้นะครับผม พอปัญหาสำคัญก็คือกินกันนะครับนี่ครับกัดกันตายครับตายตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้ ยังไม่ทันกัดหางเลยครับแยกมาเป็นขาแล้วนะครับผม ที่แยกมาไว้ตั้งหากครับผม หลายครับนี่ประมาณ400-500ได้ครับผม ถ้าใส่พอพันธุ์บ่หลายนะครับที่พอนี่ แม่3ผู้3ครับผมแต่ละชุดที่ขุนอินเพาะนะครับก็ได้ประมาณนี้ครับผม เพราะว่า เพิ่นไข่บ่ค่อยหลายครับผม เป็นกบ ไข่บ่ค่อยหลายครับแต่ว่าเพิ่นกะเพาะดีบ่ดีครับผม ก็สิประมาณนี้ครับเขาก็แยกออกเป็นรุ่นเป็นรุ่นครับผม ปิดไว้ครับกันแดดเพิ่นเล็กน้อยครับเพราะว่า ทุกมื้อนี้แดดเริ่มแห้งแล้วครับผม แล้วก็นี่ก็เป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นมาอีกครับนิดนึงครับผมใหญ่กว่ากันมาอีกครับผม ตัวนี้อายุก็น่าจะอยู่ประมาณ เดือนครึ่งครับผม เดือนครึ่งเนาะใหญ่เติบแล้วครับใหญ่แล้วซ้ำเขียดโม่แล้วครับผม นี่ก็ใหญ่แล้ว แยกออกมาไว้ ครับรุ่นนี้ ให้มีตัวขนาดใกล้เคียงกันครับเพิ่นก็สิตัดปัญหาการกัดกันกินกันได้ครับผม แล้วก็ให้อาหารให้เพียงพอครับถ้าเพิ่นหิวเพิ่นก็สิกินกันเนาะ ผม กำลังงามเลยครับท่านนี้ ครับผม เลี้ยงยากอยู่เลยครับกบมันมีปัญหาหลายอย่างอยู่ครับ เทิงเพิ่นสิมีโรคนำครับเป็นโรคนำนะครับผม มันบ่เป็นเฉพาะที่กินกันนะครับมันสิมีปัญหาของโรคเพิ่นนำ นะครับผม โรค ไวรัสโรค หลายโรคอยู่ครับหลายอย่างอยู่ปากเปื่อยเท้าเปื่อยครับปากเพิ่นเป็น ปากเปื่อยเพิ่นเต้นตำผ่าตำหยังเพิ่นปากเพิ่นเปื่อยแล้วมันก็ล่ามครับ เฮ็ดให้ติดเชื้อนะครับผม ตายได้ครับเลี้ยงยากอยู่ครับเลี้ยงยากอยู่ เดี๋ยวคุณอินจะพาเบิ้งรุ่นถัดไปครับผม ครับสำหรับรุ่นนี้ก็ง่ายขึ้นมาอีกครับผมนี่ เป็น อายุประมาณ2 เดือนครับ ตัวใหญ่แล้วครับตัวนี้ กินได้แล้วครับ ปิ้ง ต้มกำลังดีเลยครับสำหรับดูพ่อยดีครับ นะครับกำลังงามๆเลยครับผม ชุดนี้มีอยู่ประมาณ300ตัวครับผม สีแยกออกเป็นชุดเป็นชุดนะครับต้องคัดออกให้เพิ่นอยู่ แบบ อายุ แล้วก็ขนาดให้ใกล้เคียงกันครับผมเวลาให้อาหารมันก็สิได้ ง่ายครับ ถ้าตัวน้อยเฮาก็ให้รุ่นน้อยครับผมถ้าใหญ่เฮาก็ให้รุ่นใหญ่ ครับผม ถ้าตัวใหญ่เฮาก็ให้อาหารเบอร์ใหญ่นะครับถ้าเฮาปล่อยปนกันเฮาให้อาหารไปที่นี่ มันบ่ดีครับว่าง่ายก็คือมันบ่ดีอ่ะ เราต้องแยกออกเป็นรุ่นไผรุ่นมันครับผม ครับ ในการเลี้ยงกบขาวๆครับผม สำหรับบ่อนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกครับ นี่ใหญ่แล้วครับผมนี่ ตัวประมาณ2 นิ้วมือแล้วครับผม ใหญ่แล้ว บ่อนี้ก็มีอยู่บ่หลายครับ กบทั้งหมดเป็นพันธุ์บลูฟอกนะครับผม บลูฟอก มีอีกบ่อหนึ่งครับที่ผสมก้อนหมูขุนอิน ผสมก้อนหมูครับ ตรงนี้ก็เป็น บ่อเลี้ยงแหนครับ เลี้ยงแหนไว้ตาใส่บ่อกบครับผม สำหรับบ่อนี้ก็ ใหญ่กว่าหมู่ครับ เป็นชุดแรกที่เพาะนะครับผม นี่ครับ อีกบ่โดนกับพ่อกินพ่อขายแล้วครับผมนะครับผม อายุกับ2 เดือนนิดๆครับตัวนี้ นะครับตัวใหญ่แล้วครับผม สำหรับมาตัวนี้ใกล้กินนี่ก็คือสิบ่เน้นหัวอาหารไปได้นะครับพอกบมันใหญ่แล้วขุนอินสิใส่ไฟหล่อแมงนะครับผม พอช่วงนี้ฝนตกอะมีแมงออก แมงออกให้ เพิ่นได้กินนะครับผม เพราะว่า ใกล้สิได้เวลา กินแล้วครับก็พยายามบ่ให้กินหัวอาหารหลายครับเพราะว่าสิเลี้ยงกบแบบเน้นธรรมชาติครับผม ให้เพิ่น เลี้ยงแบบธรรมชาติโอ้ครับคุณ เยอะเลยครับ จ๊ะเอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะนะครับตัวใหญ่ๆเลยครับ บูฟอกโอ้ยสวยงามครับสวยงาม จ๊ะเอ๊ะ เอ้ยครับเพิ่นลบอยู่ใต้กระเบื้องครับ กระเบื้องไม้เพิ่นอยู่ การเลี้ยงก็มีหลากหลายวิธีครับบางคนก็ใส่กระชังบกนะครับ บางคนก็เฮ็ดบ่อปูนนะครับผม แต่สำหรับของผมแล้วคือ อยากเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบธรรมชาติครับให้เพิ่นอยู่กับบ่อดินนะครับผม ก็มีน้ำให้เพิ่นนิดน้อยครับผม ก็เฮ็ดบ่อน้ำไว้ตรงกลางครับน้ำนี่ก็ท้ายทุกมือครับผมเพราะว่ากบเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นกินหลายขี้หลายครับผม มันเฮ็ดให้เหม็นครับผมเราก็ต้องทายเปลี่ยนทายทุกมือครับทุกมือแต่ว่าก็บ่ใส่หลายครับใส่ปล่อยเพิ่นให้ลงเล่น เวลา กลางวันแดดมันจะร้อนครับก็ให้เพิ่นลงเล่นได้นะครับผมเพราะว่าอากาศช่วงนี้มันแดดครับแดดโอ้ทนใหญ่ใหญ่คักเต็มเต็นบ่ไหวละ นี่ครับ เต็มเลยครับ ก็2 เดือนกว่าๆครับ ก็ถือว่าเป็นใหญ่เร็วครับ ถือว่าใหญ่เร็วนะครับผม อู้นี่ครับเพิ่นลีอยู่น้ำ ข้างผา เลี้ยงแบบเลียนแบบธรรมชาติครับคือใหญ่มากใกล้เวลาให้กินกับบ่อยากใส่ให้กินหัวอาหารหลายครับเพราะกบมันก็สิ รสชาติมัน ก็บ่รู้ครับคือ <laughs> บางคนก็ ว่ามักเนาะว่ากบกินหัวอาหาร ก็ต้องเลียนแบบให้คล้ายๆธรรมชาติจังหน่อยครับผมนี่ครับ เขาไปอยู่ใต้ ครับ ก็โอเคนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง ผู้สนใจในการเลี้ยงกบที่เขามาชมคลิปนี้ก็ เอาไปเลียนแบบ หรือไป หัดลองเลี้ยงเบื้องไหนครับ การเลี้ยงกบก็บอกได้เลยครับบ่ง่ายแล้วก็บ่ยากจนเกินไปครับ แต่เพิ่นก็มีปัญหาอยู่คือกินกันแล้วก็ สิเป็นโรคของเพิ่นแหละครับ เราต้องเฮ็ดบ่อให้สะอาดนะครับผมถ้าบ่อบ่สะอาดมันก็สิเกิดเชื้อโรคได้แล้วครับมันก็เฮ็ดให้ติดกันครับ นี่เป็นโรคติดนะครับติดกันถ้าเป็นบ่อหนึ่งก็คือเป็นเหมือนนะครับเราต้องพยายาม อย่าให้มันเกิดโรคนะครับดีที่สุดคือให้บ่อสะอาดน้ำสะอาดนะครับมันก็ โอเคแหละครับโรคภัยก็บ่มีเนาะ ถ้ามันสกปรกบ่ว่าหยังล่ะครับบ่ว่าคนว่าหยังสิ่งต่างๆครับถ้ามันสกปรก บ่ว่าเลี้ยงหยังนะครับผม ถ้าเฮ็ดให้มันสะอาด ขยันเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำนะครับผมขยันดูแลใส่ใจเพิ่น มันก็โอเคครับปัญหาก็สิบ่ค่อยมีครับผม กะ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามารับชมรับฟัง กดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ขุนอินเด้อครับเด้อ ช่องขุนอิน สตอรี่ครับผม สิได้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆ ที่มีสาระความรู้ แล้วก็ตลก เฮฮาไปนำ เพื่อ สิได้ ผู้เข้ามารับชมรับฟังมีความสุขความเพลิดเพลินนะครับผม ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกด Subscribe ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ